คุณผู้ชมไปดูพฤติกรรมของคนขับรถคันนี้หน่อยครับไม่รู้เป็นอะไรครับคือคนขับรถส่งของเขาไปเจอนะฮะพฤติกรรมของคนขับรถเก๋งคันนี้สีแดงๆเนี่ยเอามือออกมานอกรถแล้วในมือเนี่ยมีปืนด้วยเขาเลยถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้ครับ
เอาเนี่ย พี่ครับตอนนี้ถนนเส้นเพชรบุรีมีคนขับรถถือปืนครับขู่จะยิงผมครับ
นี่
โอ้โฮ
ทำไมล่ะทำไมต้องทำอย่างนั้นล่ะ
เกินไปไหมอะ
แล้วทำไมต้องเอาปืนออกมาล่ะ
อื้อฮือ
แล้วบนถนนเนี่ยโอ้โหจะยิงเอานี่ดูดินะฮะ
อื้อฮือ
นี่ครับเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ รีเทิร์น part 7 โพสต์คลิปนี้ครับเป็นผู้ชายคนนี้ขับรถซูซูกิสวิฟสีแดง
พี่ครับตอนนี้ถนนเส้นเพชร
แต่เอามือออกมาในมือมีปืนด้วยครับนะฮะแล้วเขาทำใส่รถขนส่งสินค้าที่ตีขนาบข้างไปเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษมในพื้นที่อำเภอเขาย้อยที่จังหวัดเพชรบุรีครับนะแล้วก็เอามาโพสต์เอาไว้บอกว่าโชว์ปืนเลยเหรอพี่ปืนอะไร
พี่ครับตอนนี้ถนนเส้นเพชรบุรีมี
นะฮะพบกันง่ายๆโชว์กันง่ายๆ
คนขับรถถือปืนครับขู่จะยิงผมครับ
มีทะเบียนถูกต้องไหมก็เป็นการโพสต์แล้วก็มีประโยคคำถามถามกลับไปด้วยชาวเน็ตคอมเมนต์กันเยอะครับโอ้โหขับรถอยู่ดีๆระวังจะติดคุกข้อหาพยายามฆ่าอันนี้ชาวเน็ตฝากบอกนะครับ
ค่ะ
เอาปืนขู่แบบนี้ไม่รู้เป็นปืนจริงหรือว่าปืนปลอมแต่ว่าโดนข้อหาข่มขู่ทำให้ผู้อื่นกลัวได้นะฮะระวังอาจจะโดนข้อหาเรื่องของวายสวยรวยกระเช้าต่างๆนะฮะแล้วก็คือชาวเน็ตเป็นห่วงแล้วครับอย่าทำแบบนี้เลยนะครับทีนี้เจ้าของคลิปเนี่ยเป็นคนขับรถส่งของชื่อว่าคุณทอมอายุ39ปีทีมข่าวเราโทรศัพท์ไปสัมภาษณ์มาสอบถามเพราะว่าเขาขับรถส่งของอยู่ยืนยันนะผมไม่ได้มีเรื่องกับเขาเลยนะผมมาขับรถอยู่เลนขวาตามปกติแต่คนขับรถเนี่ยคันเก๋งสีแดงเนี่ย
พี่ครับตอนนี้ถนนเส้นเพชร พี่ครับตอนนี้ถนนเส้นเพชรบุรีมี คนขับรถถือปืนครับขู่จะยิงผมครับ
แซงซ้ายและโชว์ปืนแบบนี้เลยนะครับไม่รู้เขาเป็นอะไรหรือเขาโมโหที่ผมขับเลนขวาขวางเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วพอคนขับรถส่งของเห็นว่าเป็นปืนก็เลย ระหว่างขับรถไปเพื่อนเนี่ยก็เลยถ่ายคลิป
พี่ครับตอนนี้ถนนเส้นเพชรบุรีมี
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจด้วย นะครับโทรแจ้งไปแล้วก็แซงขวาขึ้นไปถ่ายคลิปไปแบบนี้เป็นหลักฐานก่อนจะมีการจอดคุยกันกับคนขับรถเก๋งสีแดงแล้วเขาบอกว่าไม่ได้มีเรื่องอะไรกับคุณแต่มีเรื่องกับคนอื่น
อืม
เอ้าแล้วทำไมทำแบบนี้นะฮะอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เลยคุณผู้ชมครับอย่าหัวร้อนแบบนี้คือคุณจะมีเรื่องกับใครก็ตามแต่
พี่ครับตอนนี้ถนนเส้นเพชรบุรีมี
มันไม่ควรทำแบบนี้เพราะว่า
คนขับรถถือปืนครับขู่จะยิงผมครับ
ถ้าเป็นคดีเนี่ยมันเป็นคดีที่อันตรายและคดีใหญ่ด้วยแล้วจะแหมอาจจะมีคดีติดตัวแล้วอาจจะยกมือไหว้ขอโทษไม่ทันก็ได้ฟังเสียงเจ้าของคลิปหน่อยฮะ
ต้องเตือนภัยแล้วก็ให้ คืออยากให้เตือนภัยคนใช้ถนนนะพี่ให้ใจเย็นๆกันหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
ดูท่าทีเขาแบบหัวร้อนไหมคะหรือยังไง
หัวร้อนครับตอนคุยกับผมยังโวยวายให้ผมอยู่เลยว่ากูไม่ได้มีเรื่องอะไรกับมึง กูมีเรื่องคันอื่น อะไรประมาณนี้ครับ
อืมแล้วเราได้ถามเขาไหมว่าแล้วพี่มาโชว์ปืนใส่ผมทำไม
ถามครับเขาไม่พูดเขาพูดแบบว่าเขาไม่มีเรื่องอะไรผมเขาก็คนแถวนี้ เขาก็ขับรถออกไป
ปกติเวลาเราวิ่งงานแบบเนี้ยเราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมพี่
ไม่เคยพี่ เคยแต่ว่าเคยเจอแต่ครับ คือ ขับปาดหน้าแล้วก็ไปไม่เคยเจอกันแบบนี้ครับ
โอ้เอาเป็นว่าคนในคลิปไม่ได้มีเรื่องกับคนขับกระบะส่งของแต่มีเรื่องกับคนอื่นแต่เหมือนจะแบบระบายอารมณ์อะไรประมาณนี้ครับสุดท้ายเจ้าของคลิปไม่ได้แจ้งความกับตำรวจเพราะตัวเองก็มีธุระต้องไปส่งของต่อแต่ก็ส่งคลิปให้ตำรวจแล้วนะครับแล้วปรากฏว่าคนขับรถแดงคันนี้เขาบอกว่าเป็นคนในพื้นที่ด้วยเดี๋ยวตำรวจคงต้องติดตามกันต่อนะฮะว่ามีคนไปแจ้งความกับพฤติกรรมของเขาหรือไม่ถ้าเกิดมีความคืบหน้าก็เดี๋ยวจะรายงานข่าวให้ทราบกันต่อไปนะครับ
เปลี่ยนจากโชว์ปืนเป็นโชว์เรื่องดีๆดีกว่านะคะ